บ่เสียกันแล้วกัน ระวัง ระวัง สาวผู้ไทยไว้หวาน สาวผู้ไทยไว้หวาน พบกับเทพแสนคำ เทพแสนคำแม่นอยู่ทางเบื้องฝั่ง เทพแสนคำแม่นอยู่ทางเบื้องฝั่ง สาวผู้ไทยไว้หวานแม่นอยู่ทางเบื้องฝั่ง ตอนนี้หัวเฮือสะบัดเกิด น้ำแตกกระจุยกระจายออกมาจากจุดปล่อย เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ยังห่างยังแพง ยังห่างยังแพง คู่คี่สูสีกันขึ้นมาอยู่ ยังห่างยังแพง ว่าระวังสาวน้อยประสานใจ กับสาวผู้ไทยไว้หวาน ว่าสิหนีก็ยังหนีบ่ได้ เทพแสนคำว่าสิหนีก็ยังหนีบ่ได้ ตอนนี้คู่คี่สูสีกันออกมาอยู่จ้าเด้อ
ยังบ่ทันมีไผได้เปรียบเสียเปรียบเฮือทั้งสองเล่มสองลำ ระหว่างสาวผู้ไทยไว้หวานอยู่ทางฝั่ง เทพแสนคำมาจากเมืองอาสาพรอยู่ทางเบื้องเบิ่ง กอดคอหอมแก้ม บ่มีไผหนีไผพี่น้อง บ่มีไผหนีไผ น้ำแตกกระเจิงกระจายออกมา หัวเฮือยังสมันเกอ ยังเสมอกันอยู่พี่น้อง นายหัว นายหัวสั่งไว้ นายท้ายสั่งควัดควัด ปูปลากุ้งหอย ปูปลากุ้งหอย ไป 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 ทำไม
อ๋อ 200 แมตรสุดท้าย 200 แมตรสุดท้าย เบิ่งบ่ออก เบิ่งบ่ถึง สิว่าไผเป็นไผ แต่ว่ากันทั้งเทพแสนคำ เทพแสนคำ เทพแสนคำอยู่ทางเบื้องบัง เทพแสนคำอยู่ทางเบื้องบัง พบกับบันทัง
สาวน้อยประสานใจ
สาวผู้ไทยไว้หวาน สาวผู้ไทยไว้หวาน เบิ่งบ่ออก เบิ่งบ่ถึง เบิ่งบ่ถึง จักเป็นไผเป็นไผพี่น้อง เอามาแต่อาศัยพร อาศัยพร ตาดาย อาศัยพร เอามาสาวผู้ไทยไว้หวาน ว่าจังใด ว่าจังใด
อ้าว สาวผู้ไทยไว้หวาน รองน้ำที่ 13 ตีคู่สูสี หัวเฮือยังสะบัดเกินเสมอกันอยู่ กับพี่น้องทางเมืองอาสาพร สาวผู้ไทยไว้หวาน ขึ้นมา ตีแฮงที่นี่ ตีแฮงที่นี่ นายหัวสั่งไว้ นายท้ายสั่งคุณแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา เทพสอนคำ เทพสอนคำ ขึ้นได้บ่ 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 วันที่นี้ นี่บอกบ่ได้ไป เทพสอนคำ สาวผู้ไทยไว้หวาน เทพสอนคำ สาวผู้ไทยไว้หวาน เทพสอนคำ สาวผู้ไทยไว้หวาน เทพสอนคำ เข้าเส้นชัย
เอา กินข้าว